อยากบอกให้รู้ว่ารักเธอมากที่สุด รักเธอมากที่สุด รักไม่มีวันหยุด รักไม่มีวันหยุดเลย อยากบอกให้รู้ว่ารักเธอมากที่สุด รักเธอมากที่สุด รักไม่มีวันหยุด รักไม่มีวันหยุดเลย ไม่ว่าจะนอไซสกลนครหรือนครพนม ฉันจะไปหาหากว่าเธอยังไม่เคยได้ชม ไม่ว่าจะดูดโอจีสักกี่หลุม ฉันจะไปหาเธอ แค่เธอบอกว่าคิดถึง ฉันจะไปยันหน้าปากซอยของเธอ ยันหน้าปากซอยของเธอ อยากบอกให้รู้ว่ารักเธอมากที่สุด รักเธอมากที่สุด รักไม่มีวันหยุด รักไม่มีวันหยุดเลย อยากบอกให้รู้ว่ารักเธอมากที่สุด รักเธอมากที่สุด รักไม่มีวันหยุด รักไม่มีวันหยุดเลย ก็อยากให้คุณนั้นไปกับผมในทุกที่ ไม่ว่าวันศุกร์วันเสาร์ก็ไปด้วยกันได้ทุกที่ เวลาที่เธอแต่งตัวมันทำให้เธอน่ะดูดี ทุกคนจะจ้องมองเธอจ้องมองทุกวินาที You looking super fine super fine with me ให้เธอได้อยู่กับฉันและไปด้วยกันทุกที่ มีเพียงแค่เธอกับฉันและเราก็ไปด้วยกัน มีเพียงแค่เธอกับฉันและเราก็ไปด้วยกัน อยากให้เธอปลอดภัยและอยากให้เธออุ่นใจและอยู่กับฉันแบบนี้และฉันจะไม่อยากบอกให้รู้ว่ารักเธอมากที่สุด รักเธอมากที่สุด รักไม่มีวันหยุด รักไม่มีวันหยุดเลย อยากบอกให้รู้ว่ารักเธอมากที่สุด รักเธอมากที่สุด รักไม่มีวันหยุด รักไม่มีวันหยุดเลย ก็อยากให้คุณนั้นไปกับผมในทุกที่ ไม่ว่าวันศุกร์วันเสาร์ก็ไปด้วยกันได้ทุกที่ เวลาที่เธอแต่งตัวมันทำให้เธอน่ะดูดี ทุกคนจะจ้องมองเธอจ้องมองทุกวินาที You looking super fine super fine with me ให้เธอได้อยู่กับฉันและไปด้วยกันทุกที่ มีเพียงแค่เธอกับฉันและเราก็ไปด้วยกัน มีเพียงแค่เธอกับฉันและเราก็ไปด้วยกัน อยากให้เธอปลอดภัยและอยากให้เธออุ่นใจและอยู่กับฉันแบบนี้และฉันจะไม่อยากบอกให้รู้ว่ารักเธอมากที่สุด รักเธอมากที่สุด รักไม่มีวันหยุด รักไม่มีวันหยุดเลย อยากบอกให้รู้ว่ารักเธอมากที่สุด รักเธอมากที่สุด รักไม่มีวันหยุด รักไม่มีวันหยุดเลย อยากบอกให้รู้ว่ารักเธอมากที่สุด รักเธอมากที่สุด รักไม่มีวันหยุด รักไม่มีวันหยุดเลย